โอ้ย
โอ้ยเป่าผมท่านแล้วอยู่โย
อีปึกชึกเอ้ย
สวัสดีจ้า ต่อจากคลิปที่แล้ว หลังจากโดนแม่บ่นไปหนึ่งกรุ๊ป กลับบ้านก็ถูกยายจ่มอีกหนึ่งแมตช์ คนผู้จบผู้งาม ตอนปีหนึ่งน่ะประกวดดาวเดือนคณะ ได้รองอันดับหนึ่งพู้นเดะจ้ะ จั่งใดจั่งเฮ็ดขี้ร้ายใส่เจ้าของ สิบ่ให้แม่จ่มก็เป็นไปบ่ได้ อันนี้จะพาแวะมาดูบ้านนะคะ บ้านบ่มีผู้ใดอยู่จ้ะ ออกไปอยู่ทุ่งนากันเบิด ลูกๆก็อยู่ ลูกๆของยายบางก็อยู่กรุงเทพเบิด บัดนี้ยายก็อยู่ทุ่งนา คันเวลากลับบ้านก็พากันออกไปอยู่แต่ทุ่งนา บ่เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านเลย บ้านก็ปล่อยเป็นบ้านร้างอยู่ ก็หลังจากบ่ได้เจอกันนานเนาะ ก็สิสังสรรค์กันในครอบครัวเล็กๆน้อยๆ พี่ชายก็ขึ้นมาพร้อม นัดกันขึ้นมาหายาย ก็สิซื้อกับข้าวกับน้ำมาเฮ็ดสู่กันกิน ให้ยายเลาบ่เหงา เพราะว่าเลาก็อยู่ทุ่งนาเนาะ นานๆสิมีลูกมีเต้ามา พร้อมหน้าพร้อมตากัน ให้เลาเบิกบานแหน่จักหน่อย เจอหน้ากันก็จะแฮปปี้อย่างนี้แหละค่ะ เมนูของเราก็บ่มีหยังหลายอย่างเนาะจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆ ก็หมูกระทะ แล้วก็ซอยจุ๊ คุณยายก็กินเมี่ยงปลาเผา
เอายัดปลากระป๋อง
ตื่นเช้ามาแล้ว เช้าอีกวันหนึ่ง
แต่คน
สิเมือส่งลูกชายจ้ะ
เออ
ลูกชายเพิ่นสิกลับเมือสอบซะก่อน
เรียกคนทางหลัง
ก็เลยมาส่งเพิ่นอยู่สารคาม
มีพี่เบียร์พี่พีนกับยายบาง
คุณยายก็อยากไปนำ ไปส่งหลานชายเพิ่นนั่นมาสอบสอบแล้วก็รอแม่อยู่สารคาม
มันออกมาได้แล้วเราคอล็อกไว้มันเป็นค่าซีดหน่อย
พอสอบเสร็จแล้วแม่ก็มารับ ขนของก็มากรุงเทพ
สามคนกับยัดรถข้างหลัง พอดีอยู่บ่ซิวๆอยู่บ่
แม่ก็อยู่กับยายท่าอยู่ประมาณ3-4มื้ออยู่กับยายก่อน
ไอเบียร์คือบนนางโตลูกเบียร์
ไปแล้ว
มากินพื้นที่มาหา
แน่นรถเลยพู้นน่ะ
เออ
ไปได้หั้นหกคนเจ็ดคน แต่ว่าลืม ก่อนสิไปถึงสารคามคุณยายเพิ่นก็สิไปถอยรถเบนซ์ประจำตำแหน่งเพิ่นใหม่
ใช่ เอาขั้นใหม่บ่ขั้นนี้บ่เอาบ่
เพิ่นก็พาให้หลานชายสุดที่รักเพิ่นนั่นไปเลือกเบิ่งว่าเอารุ่นใดเอาสีใด เพิ่นซื้อเงินสดพู้นเดะจ้านี่ คุณยายเพิ่นขายหมูได้ หลานชายเพิ่นก็ว่าเอาคันนี้เอาสีนี้เด้อยายเพิ่นว่า
ใช้พี่อยากได้ขั้นอยากได้ขั้นใหม่นี่บ่
คันหลานชายเพิ่นเว้าจั่งใดนี่เชื่อเบิดสุดที่รัก
บ่เอาขั้นนั้นเอาขั้นนี้
เบิ่งแหน่ผมก็เห็นปึกซึกอยู่ สิบ่ให้แม่จ่มจั่งใดพู้นน่ะ
เอาบอก เหมือนกันนั่นแหละ
เบิ่งก็บ่ได้ หลานเพิ่นว่าเอาคันนี้ เพิ่นก็เอาคันนี้ก็เอาคันนี้เพิ่นว่า ก็ไปส่งหลานเพิ่นซะก่อน ไปส่งหลานฮอดสารคามก็ย้านแต่หลานบ่ได้กิน จกข้าวให้เบิดติ๊บ ผู้น้อยน้อยบ่ได้กินก็ช่างมัน <laughs> จั่งไปนึ่งเอาใหม่
เอาก็สิเมื่อไวเถอะ
อันนี้ก็ผู้สาวเพิ่นเด้อจ้ะ
เอาก็นั่งเล่น
เพิ่นเอาผู้สาวมาแนะนำตัวให้คุณยายรู้จัก
นั่งเล่นน้ำลูกสักวันจะข้าว
ผู้สาวเพิ่นก็เรียนปีเดียวกันจ้ะ
ไม่ต้องมาเสียงดัง
ปี 4จบพร้อมกัน
เออนั่น
ยายเพิ่นยิ้มหน้าบานเลยเห็นหลานสาวเพิ่น โอ้ เห็นหลานไพร่เพิ่น อนาคตหลานไพร่เพิ่น พู้น
เอา
ถ่ายรูปก่อนเพิ่นว่า
ไปเข้าในลูกแล้วไปเข้าไว้ท้ายไว้เก็บไว้ให้ นี่ อาชิดชิดชิดกันเข้าอีกหน่อย
มาอีก
ยับมาเข้าอีก ชิดๆ เข้าอีก ยับเข้าอีก พ่อเบิ่งดูพ่อ เออ
หลังจากถืกแม่กับยายจ่มมาตลอดทางระหว่างกาฬสินธุ์มาสารคาม เพิ่นก็เลยไปตัดผม ก็ไคขึ้นมาแหน่จักหน้อยหนึ่ง ก็ดีกว่าบ่ตัด เพราะว่าไปฝึกงาน ก็ย้านเขาว่าบ่ให้เกียรติสถานที่ฝึกงานเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิว่าลูกพ่อแม่บ่อบรม ตัดมาแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะจ้า